มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้นะฝนก็ตกเหมือนเดิมนะครับ อย่าไปไกลเด้อ เห็นบอกฝนตกเด้อ พี่หลงก็อยู่ในบ้านนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่ยอมเข้านะครับ ก็เลยเรียกตัวเดียวนะครับ คนแรกนะครับ ฝนตกระยิบระยับนะฮะ วันนี้ก็คุณแม่ดำนานะครับ ผมก็ไม่สามารถลงไปช่วยได้นะครับ เพราะว่าเท้าผมเป็นแผลอยู่นะครับ ถ้าเท้ามีแผลแล้วไปไหนก็ลำบากนะครับ ห้ามโดนน้ำอีกนะครับ ผมก็เลยมาตัดลำมันสำปะหลังให้คุณพ่อนะครับ นี่นะครับ ก็แบ่งหน้าที่กันนะครับ นี่ตัดนะครับ มันจะใช้เลื่อยตัดนะครับ ผมใช้มีดนะครับ มีดก็เป็นมีดแบบนี้นะครับ บางๆนะครับ เป็นใบเลื่อยตัดหญ้านะครับ เพราะว่าจะตัดให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็คมนะครับ แล้วก็เบามือเราด้วยนะฮะ ใช้เฉพาะตัดท่อนมันอย่างเดียวนะครับ ถ้าตัดอย่างอื่นนะฮะ ก็ไม่เข้านะฮะ โดนมือนะครับ ผมบอกไว้เลยนะ ยิ่งกว่าคมอะไรดีนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงนะ ถ้าโดนมือนะฮะ ขาดนะครับ วันนั้นก็มีเด็กคนนึงนะฮะ มาตัดหัวมันสำปะหลังให้พี่นานะครับ จ้างมานะครับ ก็พลาดไปโดนมือนะฮะ ก็เห็นเนื้อเลยทีเดียวนะครับ ก็แผลค่อนข้างไม่ลึกเท่าไหร่ แต่ว่าคมมากนะครับ เสียวนิดเดียวเขาบอกนะครับ น้องก็ไม่ยอมไปทำแผลนะครับ ใช้พลาสเตอร์ติดอย่างเดียวนะฮะ ถ้าบอกว่าเย็บไหมนะฮะ มันก็ได้เย็บนะครับ ถ้าหมอดูนะครับ น้องบอกแค่นี้ไกลหัวใจเขาบอกนะฮะ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมไปเย็บแล้วนะครับ <laughs> ผมไม่ปล่อยนะฮะ วันนี้นะฮะเล่นคนเดียวนะครับแน่ ทำไมถึงตัดนะเพราะว่า ออกแหนงไปแล้วนะครับ เรามาดูหน่อไม้ของลุงศรีนะครับ อันนี้ก็คือหน่อไม้ไผ่ตรงนะครับ ดูครับ ใหญ่ไหมนะครับ มีบางท่านนะครับ มาเซาะไปทานนะฮะ ตัดไปทาน กอใหญ่มากนะครับ ดูนะฮะโอ้โห ออกหน่อไม่ต้องบอกเลยนะฮะ ใหญ่กว่าแขนนะฮะ ที่สวนใหญ่กว่านี้นะครับ สองมือนะฮะ จับสองมือเลยตัวนั้นนะฮะ ใหญ่มากนะฮะถ้าขวดโค้กเป็นลิตรนะครับ ท่อนหนึ่ง อันนี้ยัง เป็นพันธุ์เล็กนะฮะอันนั้นเป็นพันธุ์ใหญ่เลยนะครับ ที่เขาเอามาสร้างกระต๊อบ ของพี่นานะครับ นั่นแหละครับ ที่สวนก็มีนะครับ กอใหญ่มากนะครับท่อนใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนมากก็จะทำเป็นท่อนะครับ ท่อ นะฝัง อยู่ข้ามไอ้เรียกว่าอะไรนะ คันเทนานะครับ ปลูกไว้นะครับ ทำเป็นท่อนะ ไม้ไผ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ หาไม้ยาวๆนะฮะแล้วก็กระแทกเข้าไปนะฮะตรงเป็นป้องเป็นป้องนะฮะทำให้เป็นรู นะครับ เราก็ สามารถนะฮะ ไม่เปลืองตังค์ด้วยนะครับ เด็กดีมากนะฮะ ดูนะฮะ ฝั่งนู้นเขากัดกันนะฮะ ฝั่งนี้นั่งมองนะฮะ มาเร็วเจ้า อย่าไปตากฝนไอ้มานะเร็วๆ มาเร็วๆ นะ ฝนตกนะไอ้ต้องมาอยู่ตรงนี้นะ มาอยู่เถียงมาเฝ้าเถียงมาเร็ว ฟังรู้เรื่องนะครับ มาเร็วๆ ไปช่วยยายดับหน้าไปเดี๋ยวไปเร็ว ดื้อนะครับ ช่วงนี้น้องก็ ติดสัตว์นะฮะ แต่ตัวนี้นะฮะ ยังเล็กนะฮะยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ มาเร็วมา เร็ว ต้องสนใจเขามา เร็ว เห็นบ่วันนั้นน่ะขึ้นเถียงบ่ทันเขาน่ะ เป็นไหน โน่นกัดกันตรงคันเทนาโน่นนะฮะ ตรงเถียงโน่นนะฮะ ฟัดกันนะครับ วันนี้ก็แม่ก็จ้างแม่บ้านสั้นอีกแล้วนะครับ จ้างให้ ถอนกล้านะครับ ข้าวเจ้านะฮะเรียกว่าข้าวสวยนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่มัดนะวันนี้นะฮะ ผมก็ ขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำงานนะฮะ ก็เจอกันใหม่นะครับทุกท่านนะครับ ที่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ